ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Natsuki Kasumi เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อยู่กับเกม Ranger ซึ่งเราก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้ สามร้อยยี่สิบแปด ก็เป็นคลิป สามร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เราไปลุยกันเลย ซึ่งครั้งนี้ผมจะทำให้คลิปเร็วแหละ ผมผมผมไม่รู้จะทำอะไร นอกจากเวลขึ้น โอเค เราไปเล่นกันเถอะ เราทีมสามไปนะครับ ว่าจะดูดเวลพวกนี้หน่อย เออไม่ใช่ จะลากเวลอีกสองสามอีกห้าตัวนะ พายุทำชน อยู่ไหนก็เหมือนเดิมนะครับ จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดเหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ อย่ามายังไม่ต้องสนใจเรื่องหมาหอนนะครับ เออเออหมาหอนถูด่าตัวเองใช่ไหม เออก็ประมาณนั้นแหละช่างมันเถอะ จะร้องอะไรก็เรื่องผม มันคงไม่ติดลิขสิทธิ์นะผมร้องเพลงเนี้ย อาจจะนะ ก็ เล่นเกมไป ร้องเพลงไป ก็เรื่อยๆครับทำเหมือนเดิมครับ เอาตัวปล่อยตัวต้านไปสักตัวหนึ่ง กดผิด ก็ตามนั้น เราก็ร้องเพลงบ้าไปเดี๋ยว เชียมโห ทำฉัน สักไทยยังไง เพียงยอมแพ้คำกู เรียนรู้ และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่ท้ายโชคชะตาไม่เข้าใจ ใจยังคงมองไปไม่มีหนทาง เออรู้สึกแบบนี้ก็ยากนะ ต้องไปต่อไป สุดท้ายต่อฟ้าสีครามความหวังยังนำทางฉันใจเริ่มมาถ้าถามว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงเพลงที่เออถ้าถามว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงเพลงที่ผมเปิดก็ผมเล่นคอมอยู่ด้วยนะตอนนี้ผมเล่นคอมอยู่ผมเล่นคอมอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ <laughs> ก็เปิดเพลงกับหูฟังอีกอันนึง โอเครู้สึกเสียงดังอยู่นะ ถ้าถามผมเอานี่มาทำไม ก็มันเพิ่มมัน เออบัฟบัฟเลือดหรือเปล่าหรือว่าเพิ่มเกาะนั่นแหละก็ประมาณนั้น มันดีอยู่ก็เอาไปไว้กองหน้า มันก็กองหน้านั่นแหละนะ ส่วนรอนนี่ก็ขี้เกียจออก บัฟเลย ง่วงเว้ย เธอไปแต่ขอบฟ้า แต่เมื่อเธอจะตามไม่เขาสองนาทีเหมือนเดิมนะครับสามนาทีดิประมาณสามนาทีดันนี้ Stairs clear up เลยเวล อ่า นิดเดียว ก็ไปต่อนะครับ เราไปต่อนะครับ เอ้ยไม่ดี เราตัดคลิป เราตัดคลิปก่อน เอาจะลงหลายคลิป เพราะว่าปัญหามันที่ไม่ลงทีเดียว มันนาน มันลงยากครับ อ๋อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ